พี่จอย
ค่ะ
อีกเคสหนึ่งยังไงนะคะลูกค้าเป็นใครอะไรยังไงนะคะค่ะ
ก็เคสนี้เป็นผู้ชายค่ะพี่มด
ค่ะ
อายุประมาณแบบ40กว่า
ค่ะ
จริงๆดูแข็งแรงมากแล้วแบบพี่เขาเป็นคนเพิ่งจะ40กว่าพี่มดผู้ชาย40กว่ามันยังดูแบบแข็งแรงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
มีประกันฉบับเดียวด้วยใช่ป่ะ
ก็ อะไรนะคะ
มีประกันฉบับเดียวด้วย
มีประกันค่ารักษาพยาบาล2ฉบับค่ะเหมือนเดิมแยก
ค่ะ
1,600 กับ 1,600เลขเล่มนึงเป็นตัวสะสมทรัพย์ค่ะทำแค่นั้นชวนเพิ่มยังไงก็คิดว่าไม่เอาเพราะยังแข็งแรง
อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ
นะคะเรื่องมีว่าช่วงนั้นที่แบบไข้หวัดระบาดเยอะมากอะค่ะ
ค่ะ
พี่เขาก็เป็นไข้
ค่ะ
แล้วหลังเป็นมาสักพักหนึ่งอยู่ๆก็ที่บ้านเริ่มรู้สึกว่าทำไมเดินทรงตัวไม่ดี
ค่ะ
นั่งเก้าอี้ก็พลาดตก
เอา
เดินก็เบี้ยว
อ่า
มีปัสสาวะแบบเขาเรียกว่าปัสสาวะไม่เขาเรียกว่าอะไรเร็ดเหรอคะ
ปัสสาวะราด อ่า
ปัสสาวะราดประมาณนั้นค่ะด้วยความที่
อ่า
ภรรยาค่ะอดีตเคยเป็นพยาบาลมาก่อนรู้สึกว่าอาการไม่โอเคละก็โอเคเข้าโรงพยาบาล ตรวจเจอพอตรวจเจออย่างละเอียดพบว่าเป็นก้อนเนื้อในสมองที่ไม่ใช่มะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
นี่คือข้อความที่ภรรยาบอกมาว่าเป็น tumor ใน brain ในสมองนะคะแต่ไม่ใช่มะเร็งหมอบอกแบบนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ก็รักษามาอยู่เรื่อยจนหมอต้องทำการผ่าก้อนเนื้อนี้ออกค่ะ
ค่ะ
หลังจากผ่าก้อนเนื้อนี้ออกก็เป็นการนอนโรงพยาบาลเป็นพักๆที่จะต้องเหมือนกับว่าดูแลอาการตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่เราเห็นคือ อาการที่พี่เขารักษาเนี่ยเหมือนคนเป็นมะเร็งเลยค่ะต้องคีโม ต้องฉายแสงนะคะอยู่ตลอดแต่พี่เขาก็บอกพี่ภรรยาค่ะเขาก็ยังยืนยันว่าหมอก็บอกมันไม่ใช่มะเร็งนะคะ
อืม
เราก็โอเคฟังรับทราบเอาไว้ทุกครั้งที่ เข้าโรงพยาบาลก็เบิกได้เฉพาะในเรื่องของตัวค่าห้องกับค่ารักษาพยาบาลนะคะแต่ว่าถ้าเห็นว่าการเข้าโรงพยาบาลนะคะมันเข้าถี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นค่าห้องสมัยเดิมอะค่ะ 1,600 1,600ค่ายามันหมดไปตั้งแต่แรกแล้วอะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่าหมวดค่ารักษาพยาบาลอื่นมันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมดไปตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้วที่แบบเราทำการผ่าตัดอะค่ะ
อ่าพี่ ค่ะ ค่ะเนื้องอกเนี่ย 4 วัน4
เพราะฉะนั้นทุกครั้ง
ครั้งเนี่ย100 วันอะเข้าไป100 วันแล้วอะเออ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็คือ มีการเห็นว่าถ้าเห็นวันที่นอนจะนอนค่อนข้างนานค่ะ
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่เราคุยกับพี่เขาอยู่เรื่อยๆก็รู้สึกว่า ตอนที่มีการตรวจว่าเป็นก้อนเนื้อในสมองเนี่ย
ค่ะ
มีผลชิ้นเนื้อไหมขอผลชิ้นเนื้อประกอบนิดนึงอยากอันนี้จอยก็บอกกับพี่เขาตรงๆว่าจอยขอลองทำนะเคสแบบนี้ไม่เคยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ยืนยันว่ามันเป็นก้อนเนื้อมันอาจจะไม่ได้เข้าเงื่อนไข
อ่า อ่า อืม
เพราะจอยจำได้เลยเคสเนี้ยตอนคุยอะค่ะตอนนั้นยังเป็น
ค่ะ ค่ะ
ECIR อยู่ให้พี่เขาทำแล้วก็บอกเงื่อนไขว่าเบี้ยประกันมีการปรับนะแต่ทีละนิดเขาบอกเขาไม่เอาเอาแค่
ค่ะ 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 ค่ะ
ASC ติดเอาไว้หน่อยนึงก็พออย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็จำได้ว่าเฮ้ย
ค่ะ
ECR เนี่ยหนึ่งโรคต้นๆเลยคือเนื้องอกในสมองที่ไม่ใช่มะเร็ง
อืม
แต่พี่เขาไม่ได้ทำไรเดอร์ตัวนี้ไว้โอเคตัดทิ้งทีนี้พอมาดู
อืม ค่ะ
ASC เนี่ยถ้ามันไม่ใช่มะเร็งมันก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เอาอย่างที่บอกก็คือลองทำเรื่องดูก็วิ่งทั้งจุฬาเคสนี้ก็ไปจุฬาเหมือนกันนะคะไปทั้งจุฬาไปทั้งโรงพยาบาลเอกชนที่เขารักษาคือวิ่งอยู่หลายรอบเพื่อจะได้ผลมาผลได้มาเป็น
อืม ค่ะ
CD ก็เปิดไม่ได้อีกก็คือกว่าจะทำเรื่องได้ค่ะ
ค่ะ
พอส่งเรื่องเข้าไปปุ๊บกลายเป็นว่าบริษัทจ่ายตัว ASC อะค่ะออกมา
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
500,000 พี่มด
เพราะว่าบริษัทตอบว่าไงคะมันเป็นการรักษาคล้ายรักษามะเร็งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่จะเข้าใจว่า tumor เขาก้อนเนื้อจากที่ฟังพี่พยาบาลเขาพูดนะคะก้อนเนื้อมันมีหลายประเภท
ค่ะ
ก้อนเนื้อบางก้อนที่แบบในพี่เขาพูดว่าเป็น เกรดอะไรอย่างเงี้ยมันคือถ้าทางการแพทย์มันคือมะเร็งแล้วมันไม่ใช่ก้อนเนื้อธรรมดา
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่อย่างเงี้ยความรู้เราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะสิ่งที่ทำได้ก็คือเอาข้อมูลลูกค้ามาทั้งหมดมาให้บริษัท
แต่ว่า ใช่ แต่จอยก็น่ารักอะไม่นิ่งนอนใจแล้วจอยก็ลองดูทำไม่มีเสียเนาะส่งไปแล้วถ้ามัน
ใช่
มันได้มันก็โอเคเลยแต่ลูกค้าคนเนี้ยพี่มดมองดูแล้วอะเขาเป็นไข้หวัดเขาเป็นพอทันทีที่หายจากอันเนี้ยมันไม่ถึงกับหายใช่ไหมเขาก็มารักษาไข้หวัดยาวเขาขนาดเนี้ยมันคืออะไรคะ
ถูกต้อง จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นไข้หวัดทั้งหมดอะค่ะอาการที่เข้ามาจากจะพอดีจะเขียนรูปให้เห็นว่าเคลมเนี่ยมันเป็นอาการใกล้มันเป็นเรื่องเดียวกันที่
ค่ะ
จะเห็นว่าครั้งแรกเข้าไปด้วย tumor เข้าไปด้วยเกี่ยวกับก้อนเนื้อใช่ไหมคะ
เออ เนื้องอก
อีกครั้งหนึ่งเนี่ย หมอไม่ได้ฟันธงว่าการเข้ามานอนนี่คือเกี่ยวกับเรื่องก้อนเนื้อ
ค่ะ
ทำให้ข้อดีก็คือได้ค่ารักษาพยาบาลก้อนใหม่ใช่ไหมคะแต
เออ่
จริงๆมันก็เว้นห่างเกิน90วันแล้วค่ะมันก็ต้องได้ก้อนใหม่อยู่แล้ว
อือฮะ อืม
แต่ว่าลูกค้าไม่ได้ตัว ASC เพราะหมอไม่ได้ลงว่าอาการที่เข้ามาเนี่ยคืออาการที่เกิดจากตัวก้อนเนื้อทำให้เขาต้องเข้าโรงพยาบาล
อือฮะ อือฮะ
แต่ที่เขาเป็นคือมีอาการไข้มีอาการไม่รู้สึกตัวหรืออะไรแบบนี้แต่หมอไม่ได้ลงความเห็นว่าเกี่ยวมัน relate กันกับอันเดิม อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มันก็เลยทำให้ได้อีกก้อนหนึ่งมาเป็นว่าเป็นการรักษาการเป็นไข้นะคะเออนะคะตรงนี้ก็เป็น40วัน50วัน60วัน70วันนะประมาณเนี้ยนะคะเป็นไข้
ค่ะ ใช่ ใช่
แต่ว่าแล้วอันนี้คือ AHC นี่คือลูกค้าเสียชีวิตแล้วเวลาระบุเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตด้วยเหตุอะไรคะ
มะเร็งค่ะ
สุดท้าย
เสียชีวิตจากมะเร็ง
อ๋อก็คือไอ้ก้อนเนื้อนั้นแหละใช่เปล่าคะ
ใช่ค่ะทำให้เขาเสียแล้วพี่มดเชื่อไหมครั้งสุดท้ายที่เขาเข้าโรงพยาบาลค่ะถ้าดูจากเห็น period เนี่ย26กุมภาถึงวันที่21มีนา
ค่ะ
จริงๆคือลูกค้าไม่รู้สึกตัวตั้งแต่26กุมภา
ค่ะ
ภรรยาเขาเนี่ยเขา พาคนไข้เข้าโรงพยาบาลแล้วบอกคุณหมอว่า ก็คือปั๊มขึ้นมานะคะเอาหน่วยนเรนทรไปรับแล้วก็ปั๊มขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
ลูกชายกำลังจะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดม
ค่ะ
ไม่อยากให้ลูกชายต้องแบบรู้สึกว่าเหมือนกับรู้สึกแย่นะตอนนั้นนะคะคุณแม่ทำขนาดนี้นะแบบพี่ภรรยาคนเนี้ยดูแลครอบครัวคนนี้แบบโหเพราะยื้อเหมือนยื้อเอาไว้แล้วบอกกับพี่ผู้ชายค่ะว่าเนี่ยลูกอ่ะกำลังจะสอบเข้านะขอให้สอบให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วเธอค่อยไป
อืม อ่า อืม เอา
แล้วมันก็ได้อย่างนั้นจริงๆก็คือลูกสอบได้
ฮะ ฮะ
แล้วพ่อก็ไป
คือว่าคือพ่อนะไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วมีแต่ลมหายใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอ้โห ไม่รู้ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ได้เอาจริงๆก็คืออยู่ได้เพราะสายยางด้วยแหละอยู่ได้เพราะทุกอย่างต่อท่อทุกอย่าง
เออเออนะคะ ค่ะ แต่พี่คิดว่าการรับฟังของเขาคงจะได้ยินอยู่นะคะแต่เคสนี้ที่พี่มดมองนะคะว่าคนเราเป็นก้อนเนื้อเราก็ไม่รู้หรอกถึงแม้หมอไม่ฟันธงว่าเป็นก้อนเนื้อร้ายเป็นมะเร็งเนี่ยแต่ว่าเราลองส่งดูส่งทุกอย่างเป็นข้อมูลไปให้ฝ่ายพิจารณาฝ่ายเคลมพิจารณาแล้วในการเป็นก้อนเนื้อก็ทำให้เกิดเป็นไข้
ใช่ ใช่ค่ะ
โชคดีของลูกค้าที่บริษัทตีว่าเป็นไข้นะคะพอเป็นไข้ก็เหมือนได้ค่ารักษาก้อนใหม่ไม่ต้องมาเบียดไอ้ก้อนจริงๆแล้ว1,600
ใช่
1,600นี่มันไม่เยอะเลยเนาะจอยเนาะมันนิดเดียว
ใช่เนาะอืมใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆค่ารักษาเคสเนี้ยถ้าเอาจริงๆที่จ่ายไปอ่ะ
ค่ะ
เจอว่าเกิน10 ล้านน่ะที่จ่ายไป
ค่ะ แล้วลูกค้าจ่ายเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ่ายเอง
อืมอืมอืมนะคะ
เออแบบคือจะบอกว่าถ้าได้ถามว่าได้อะไรจากเคสนี้พี่มดหนูขออนุญาตแชร์
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อของพี่ผู้ชายคนนี้นะคะก็คือทำงานมาตั้งแต่เหมือนกับเป็นกงสีอะค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยอายุประมาณแบบ80กว่าละ
อากงอะนะอากง
ค่าใช้จ่ายทุก อากงใช่เรียกว่าอากงอากงเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเคสนี้ก็เหมือนกันคือทุกอย่างให้ลูกสะใภ้ตัดสินใจเลยจะรักษาอย่างไรก็ได้อากงยอมจ่ายหนูกลับมาย้อนมองว่าคนแก่คนหนึ่งมีอาม่าด้วยที่ยังต้องดูแลตัวเองต่อไปก็ไม่ได้ว่าแข็งแรงอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนั้นที่แบบต้องเอาเงินที่ตัวเองเตรียมเอาไว้ไม่รู้ว่าจะไว้ใช้อีกได้นานเท่าไหร่ต้องเอาเงินแบบเกือบ10
อ่า
ล้านอย่างเงี้ยมาจ่ายดูแลลูกชาย
ค่ะ อ่า
แล้วก็ไม่ได้ยื้อได้นานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อันเนี้ยตอนขายเนี่ยลูกค้าทำไมมีทุนประกันน้อยมากเลยอะลูกค้าแบบทำธุรกิจซะขนาดเนี้ย
ก็แบบโห เขามอง ใช่แต่เขามองว่าเขาแข็งแรงเขาไม่เป็นอะไร
อืมคนส่วนใหญ่ก็จะคิดอย่างนี้เนาะเออ
คือพยายาม ใช่หนูพยายามจะบอกว่าทำเป็นเหมาจ่ายไหม
ฉันต้องการฉากสวยพีเอ็มอ่า
จริงๆก่อนหน้านั้นจะขอลดตัวค่าห้องด้วยพี่มดแต่หนูบอกอย่าพึ่งเลยนะ
ฮะ
เออแล้วก็โชคดีที่ว่าเราก็ทัดทานเขาได้แล้วไม่ลด
ฮะ ฮะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็จริงๆแล้วอะนะเราก็เสียใจกับครอบครัวคุณลูกค้าแล้วก็แต่ว่าก็แอบดีใจว่าคุณลูกค้าก็มีตัวแทนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เข้าใจที่สำคัญคือแต่ละเคสถ้าเราจะฟังคำว่าเคลมไม่ได้จบแล้วมันก็คือจบแต่ถ้าเราอะไปเยี่ยมลูกค้าบ่อยไปฟังไปคุยกับญาติเราได้ข้อมูลเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้ไหมเพราะให้เราเพราะเราเป็นผู้พิจารณาภาคสนามเอ็มตอนขายหรือตอนเคลมอะเราเป็นผู้พิจารณาภาคสนาม แล้วเจ้าหน้าที่เขานั่งอยู่ในห้องเฉยๆเนี่ยเราส่งข้อมูลไปมันไม่ได้อย่างน้อยได้ทำใช่ไหมจอย
ใช่ค่ะ
อืม วันนี้ขอบคุณจอยนะคะ แบบสองเคสจริงๆแล้วจอยหน่วยเขาอยู่เนิ่นนานมาแล้วจอยอยู่มา16ปีพี่มดรู้ว่ามีหลายเคสนะคะแต่วันนี้แค่สองเคสนี่ก็หนักอึ้งแล้วเนาะ <laughs> นะคะเออแล้วจอยอย่าลืมให้รายละเอียดนะคะ
อืมค่ะ